ในวิกฤตน้ำมันแพงมองหาวิธีประหยัดกับเงินในกระเป๋า
ครับสวัสดีครับอ๋อผม ชื่อทัชชนนะครับพอดีว่า มาติดแก๊สนะครับที่มงคลเซอร์วิสเนี่ยครับ ครับ เป็นมิตซูบิชิแอททราครับปี2561ครับ ผมว่าน้ำมันมันแพง <laughs> มันช่วยประหยัดได้น่าจะได้พอสมควรก็ศึกษามาระดับหนึ่งแล้วครับผม search ใน PT อะครับว่ามีโครงการที่ ประหยัดได้1 บาทอะไรเงี้ยครับเราก็เลยพอ search ไปปุ๊บเราอยู่แถวนี้ ก็มงคลใกล้ที่สุดอะครับเพราะว่า ก็คือเคยผ่านประจำแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้สังเกต ก็โอเคครับผมมาติดต่อก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็นัดอีก2-3 วันเนี่ยเข้ามาติดตั้งก็ถือว่า ให้ข้อมูลดีนะครับแล้วก็บริการดี ก็ลองเข้ามาใช้บริการดูครับ โอเคครับก็คือตอบโจทย์ครับเคลียร์ในสิ่งที่เราอยากรู้อะไรเงี้ยครับ ว่าเพราะว่าเนื่องจากเราไม่เคยใช้มาก่อนอะไรเงี้ยครับก็พนักงานให้ข้อมูลโอเคในการที่สนับสนุนให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยในการที่จะติดตั้งตรงนี้ครับ ก็ดูสะดวกสบายครับเขาก็แบ่งแยกเป็นชัดเจนมีห้องรับรองมีอะไรเงี้ยให้ เรียบร้อยดีครับ ก็เลยเข้าร่วมในโครงการของ PT ด้วยครับเขาก็รู้สึกที่ผมศึกษาดูนะครับก็มีส่วนลดแก๊สลิตรละบาทมีกาแฟพันธุ์ไทยให้ก็50%ลด50%อะไรเงี้ยแล้วก็ลดค่าติดตั้งไปด้วย10,000นะครับก็เกิดลูกค้าท่านใดที่อยากจะประหยัดนะครับณตอนนี้น้ำมันมันแพงอะไรเงี้ยครับแล้วเราใช้รถเยอะด้วยอะผมว่าติดตั้งแก๊สอะมันก็ช่วยเรื่องรายได้ที่เราจะต้องเสียไปในเศรษฐกิจระหว่างนี้นะครับแล้วก็ เนื่องจากการบริการของที่เนี่ยเขาติดตั้งด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ใครอยากจะติดตั้งนะก็แนะนำครับให้ลองมา ปรึกษาที่มงคลเซอร์วิสก่อนก็ได้ครับ
ที่มงคลออโต้เซอร์วิสมาตรฐานคือความมุ่งมั่นของเรา
เยี่ยมเลยครับ
บริการดีมีรอยยิ้มเราพร้อมดูแลรับรองความพอใจ บริการที่ดีเยี่ยม ความปลอดภัยของลูกค้าเราใส่ใจ ทุกการติดตั้งกับรถทุกคันทีมงานที่มีคุณภาพมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะเราใส่ใจทุกขั้นตอนให้คุณสบายใจ มั่นใจที่บริการมาติดตั้งแก๊สไปด้วยกันกับเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับมงคลอโต้เซอร์วิส มาที่เดียวจบครบทุกบริการ